ช่วงสุดท้ายของสวัสดีอาเซียนพลัสนะคะที่คุณมิ้นทิ้งท้ายเอาไว้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ต้องบอกว่าเธอเป็นหญิงแกร่งจริงๆทำอาชีพธุรกิจนะคะในภูเก็ตเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เธอบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าถึงขั้นที่คิดฆ่าตัวตายแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้กลับมาสู้อีกครั้งไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอพร้อมกันเลยค่ะ
มัน มันหนักจริงๆนะหนักจนแบบ ไม่รู้จะคุยกับใครเราเคยเข้าไปคุยกับหน่วยงานของรัฐ แต่เขากลับบอกว่า คุณปิดไปเถอะ คุณกลับบ้านคุณไปเถอะ คุณยอมแพ้ซะแล้วก็กลับบ้านคุณไปแล้วรอให้ทุกอย่างมันกลับมาปกติแล้วคุณค่อยกลับมาเปิดใหม่ แต่คุณลืมอะไรไปไหมถ้าเราปิดคือเราไม่เหลืออะไรเลย
เสียงสั่นเครือกับน้ำตาที่เอ่อล้นยากจะทนเก็บไว้ สะท้อนถึงความยากลำบากของผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ในภูเก็ต ที่ต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า หลังจากภูเก็ตปิดการท่องเที่ยว เพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในช่วงก่อนหน้านี้ พี่มนตาสุขแสนหรือมิกกี้ เป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆที่นี่ และเธอยังเปิดร้านพิซซ่า รวมถึงเดินขายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวตามชายหาดและยังรับทำความสะอาดห้องอีกด้วย เธอเปิดใจกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า ตลอดสองปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างมากในชีวิต ถึงขนาดเธอเคยคิดสั้นที่จะฆ่าตัวตาย โชคดีที่ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของรัฐบาลถูกขับเคลื่อนเพื่อเดินหน้าการท่องเที่ยวในภูเก็ต ฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกครั้ง แววตาแห่งความหวังจึงปรากฏขึ้นในสายตาเธอ พี่มนตาเล่าถึงธุรกิจเล็กๆของตัวเอง เธอต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่าง เพราะช่วงที่ผ่านมารายได้ไม่คงที่ บางวันรายรับแค่ไม่กี่ร้อยบาท แถมยังมีลูกจ้างที่ต้องดูแลอีกด้วย
ก็คือวันหนึ่งต้องต้องมากกว่า แปดพัน ถึงจะอยู่ได้ แต่พี่อาศัยว่าพี่ได้จากหลายๆส่วนหลายๆทาง ก็คือเฉพาะในหน้าร้านตอนนี้นะตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว บางวันก็ได้ สี่พัน ก็ถือว่าเยอะบางวันก็คือ พัน สองพัน แต่ที่หนักสุดในช่วงเดือนเมื่อกี้ก็คือ สามร้อย ห้าร้อย นี่ก็เลยทำให้ทำไมพี่ต้องนอนแค่วันละสองชั่วโมง คือเพราะเราจะต้องหามาเพื่อที่จะประคองหามาเพื่อที่จะจ่าย
ตั้งแต่เกิดโรคระบาด พี่มนตาพยายามปรับตัวด้วยการขายพิซซ่าบนชายหาด ให้บริการขนส่งและบริการซักรีด เพื่อชำระหนี้นอกระบบเกือบครึ่งล้านบาท ทุกเย็นพี่มนตาจะเดินไปตามชายหาด โดยแบกตะกร้าที่เต็มไปด้วยอาหารจากร้านอาหารของเธอ พร้อมกับลูกสาววัย สิบสอง ขวบ ด้วยหวังว่าจะได้เงินเพิ่ม พิมลตายังเปิดใจด้วยว่าเธอสิ้นหวังถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย
พี่เคยท้อ พี่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย เพราะพี่ไม่ไหวแล้ว พี่เหนื่อย แต่ มี นักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารอีกคนนึง แต่เขาเป็นต่างประเทศ เขาเป็น เขา เขาฆ่าตัวตายไปก่อน แล้วอยู่ตรงข้ามกับบ้านเรา มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาพอดี เฮ้ย พอตายไปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย อะไรมันก็เหมือนเดิม แถมเราไม่รู้ว่า ถ้าเราตายไปแล้วมันจะแย่ลงหรือเปล่าอะไร มันเลยทำให้เราจะ เอ้ยไม่ได้ละ เราจะมัวแต่มานั่งคิดอย่างนี้ไม่ได้ละ เราต้องสู้ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พิมลตาต้องลุกขึ้นสู้ต่อ เพราะเธอยังมีลูกสาวที่ต้องกังวล เธอพูดอย่างมุ่งมั่นว่าเธอยอมแพ้ไม่ได้ เธออยากพิสูจน์ให้เห็นว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเธอทำเพื่อลูกสาวคนเดียวคนนี้ และเธอยังพูดอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังด้วยว่า ถ้าเราผ่านโควิดนี้ไปได้ แต่ว่าเราเข้มแข็ง ซึ่งนี่เป็นเสียงสะท้อนของหนึ่งผู้ประกอบการที่ยังคงลุกขึ้นสู้ แม้การฟื้นฟูอาจไม่ได้รวดเร็ว และต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง นอกจากชีวิตของพิมลตา รอยเตอร์ยังอธิบายถึงโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เป็นการเปิดการท่องเที่ยวให้ชาวต่างชาติที่ไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางเข้ามาในจังหวัด ได้ถือเป็นโครงการนำร่องสำหรับการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด อนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดส และมีผลการทดสอบเป็นลบ สามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศได้ อีกทั้งรอยเตอร์ยังฉายภาพให้เห็นถึงบรรยากาศของจังหวัดภูเก็ตหลังจากที่เปิดการท่องเที่ยววันแรก แน่นอนว่ายังคงเงียบสงบและไม่ได้คึกคักเหมือนเดิม จากที่ปกติแต่ละพื้นที่ต้องเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากนานาชาติ แต่เชื่อค่ะว่าหลังจากเปิดการท่องเที่ยว ภูเก็ตจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และช่วยต่อลมหายใจให้กับบรรดาผู้ประกอบการที่ต้องเจอกับความยากลำบากมาเป็นเวลานาน
จากภูเก็ตเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปต่อที่ฟิลิปปินส์ค่ะ พาไปทำความรู้จักกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเป็นอาสาสมัครทำงานด้านสิ่งแวดล้อมในฟิลิปปินส์แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นนักรบแห่งสายน้ำค่ะ แม้จะเรียกตัวเองว่าเป็นนักรบแต่จริงๆสิ่งที่พวกเขาต้องต่อสู้ด้วย ไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรือว่าผู้ร้ายที่ไหนนะคะ แต่ว่าเป็นขยะจำนวนมหาศาลที่ลอยอยู่ในแม่น้ำของฟิลิปปินส์ค่ะ นักรบแห่งสายน้ำเหล่านี้เป็นใคร แล้วมีความเป็นมายังไง ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
Nga po pala si Dexter Opiana at isa po akong River Warrior ng P R C M O at uh, mag-aanim na taon na po akong bilang isang River Warrior.
สำนักงานประสานและบริหารจัดการแม่น้ำปาสิก หรือ พี อาร์ ซี เอ็ม โอ คือหน่วยงานอาสาสมัครที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อกว่าทศวรรษที่แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อเก็บขยะออกจากแม่น้ำปาสิกในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ พวกเขาเรียกตัวเองว่านักรบแห่งสายน้ำ
Ang trabaho po ng isang river warrior, um, yung mga solid waste o yung mga basura po na lumulutang sa mga uh, kaesterohan, kailugan, uh, kami po yung pumupuksa o kami po yung kumukuha o naglili- nililinis po namin yung mga yan.
เด็กสเตอร์ โอเปียนา คือหนึ่งในนักรบแห่งสายน้ำที่อยู่กับกลุ่ม พี อาร์ ซี เอ็ม โอ มานานกว่า หก ปี เขาเล่าว่าพวกเขาต้องเก็บขยะเฉลี่ยวันละ
Naglili- nililinis po namin yung mga yan.
แปด สิบถึงหนึ่งร้อยกระสอบ โดยมีขยะสะสมมากขึ้นในช่วงฤดูมรสุม และในบางวันจำนวนขยะที่เก็บได้อาจสูงถึง หนึ่งพัน กระสอบเลยทีเดียว
At ito po yung ah, mga nakukolekta naming basura, plastic. Kadalasan po plastic na nakukolekta namin dito sa paglilinis namin kahit saang area po kami.
แม่น้ำปาสิกที่มีความยาวกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ตัดผ่านเมืองหลวงของฟิลิปปินส์แห่งนี้ เคยเป็นเส้นทางการค้าที่มีความสำคัญ แต่การขยายตัวของเมือง และการวางแผนกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้แม่น้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยกองขยะ และแทบไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตหลงเหลือ กลายเป็นแม่น้ำที่มีมลพิษมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
Hindi naman po nawawalan dito ng basura. Actually, unlimited nga po ito eh. Hindi, hin- ikaw ang magsasawa sa kakalinis.
ขณะที่สมาชิกของ พี อาร์ ซี เอ็ม โอ กว่า หนึ่งร้อย คน เริ่มต้นทำหน้าที่จากการเป็นอาสาสมัครเก็บขยะริมแม่น้ำ แต่ปัจจุบันพวกเขาสามารถสร้างรายได้ขั้นพื้นฐาน จากทุนสนับสนุนที่ได้รับจากรัฐบาลท้องถิ่น และเริ่มแบ่งกลุ่มกันทำหน้าที่ตามแต่ละจุด เหล่านักรบแห่งสายน้ำต่างสวมใส่อาวุธประจำกาย คือรองเท้าบูทยาง และถุงมือที่ยาวมาถึงข้อศอก ใช้คราดและอุปกรณ์ประดิษฐ์เองเพื่อตักขยะออกจากแม่น้ำ แต่ขยะของแม่น้ำปาสิกไม่ใช่แค่ปัญหาของฟิลิปปินส์ จากรายงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Our World in Data ของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด มีการประเมินว่ากว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลาสติกในมหาสมุทรทั่วโลกมาจากแม่น้ำในเอเชีย และฟิลิปปินส์เพียงประเทศเดียวมีขยะคิดเป็นหนึ่งในสามของทั้งหมด แม้ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นทุกวันจะทำให้งานของเหล่านักรบแห่งสายน้ำดูเหมือนจะเป็นภารกิจที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่พวกเขาก็ยังมองโลกในแง่ดี ตั้งความหวังไปถึงวันข้างหน้าที่ดีกว่า
Ah, ito po ay importante sa amin dahil kami mga ano, river, river warriors, advocacy na namin to na malinis at para sa kabataan at sa ating mga magulang at sa bayan at sa inang kalikasan.
โจนลากุนดา ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติฟิลิปปินส์กล่าวว่า
As we celebrate the World Water Day,
ปัจจุบันทางการกำลัง ประสานงานกับรัฐบาลท้องถิ่น
to this year's theme,
เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติในการแยกขยะอย่างเหมาะสม
Valuing Water.
และต้องการให้มีการย้ายประชากรในชุมชนแออัดออกจากบริเวณริมฝั่งแม่น้ำด้วย
I think the, the, the solution of this is that we have to relocate the informal settlers living along the Pasig River and uh, punish all the commercial establishment who have uh, this uh, untreated uh, water waste.
แต่นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมต่างเชื่อว่านโยบายดังกล่าวอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้แม่น้ำปาสิกสะอาดขึ้นในระยะยาว มาเรียนเลเดสมา นักรณรงค์ของกรีนพีซในฟิลิปปินส์มองว่ารัฐบาลควรพิจารณาลดการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง และเสริมสร้างความเข้มแข็งในการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการกำจัดขยะและน้ำเสียอย่างเหมาะสม
Um, I think it will need a collective action, uh, not just from people who live along the riverbanks, but also from local governments um, that are located along the river, and also companies uh, to find a way to ensure that um, these communities along the river have access to um, zero waste forms of um, consumer goods.
เลเดสมายังบอกด้วยว่าเธอเคยเห็นกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นในเมืองอื่นในประเทศอื่นๆ และมันประสบความสำเร็จ ดังนั้นการฟื้นฟูและทำความสะอาดแม่น้ำปาสิกให้กลับมาใสสะอาดและสวยงามอีกครั้ง ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตราบเท่าที่พวกเขายังมีความหวังและการร่วมแรงร่วมใจ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสีสันนะคะ แล้วก็เรื่องราวข่าวสารทั่วอาเซียนพลัสค่ะ ที่กระแตพลอยแล้วก็มิ้นนะคะนำมาฝากคุณผู้ชม เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มสิบห้านาทีนะคะ ฝากไปกดไลค์ติดตามเพจของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ที่สวัสดีอาเซียนใน Facebook นั่นเองนะคะ มีข่าวย้อนหลังมีการแชทพูดคุยกันแบบสดๆด้วยนะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเดินทางท่องเที่ยวไม่ได้ก็จริง แต่ว่ามาท่องเที่ยวผ่านรายการของเราได้นะคะ วันนี้เราสามสาวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ